ทึก ลุย โอ้ อืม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  อืม อืม
เฮ้ยดูอะไรมันแม่นแล้ว
อืม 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 โอ้ยโอ้ยสอง เอ้
เฮ้ย
ยไปสู้มาไปสู้มาอยากดวลมานานละ เอ้ย ไหนไหนไหน ไปสู้มาดิ โอ้อยากเกินก็ได้นะมาเกินก็ได้
กันดีกว่ากันเนี่ย
เกินก็ได้นะไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วมึงอ่ะ อ๋อไม่หลุดนี่หว่า เกินก็ได้นะ
เออ แต่กูยิงไม่ออกวะ แต่กูยิงไม่ออก กูยิงไม่ค่อยออกเลย
<laughs> ไปสู้มาไปสู้มาเลือดกูเหลือ100เนี่ยอ๋ออยากโดนรับโดนก็ได้มา วัดเกินว่ะวัดเกิน
ยิงไม่ออก
อุ้ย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  เฮ้ย อุ้ย โอ้โห
เออ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยิงโดนแล้วไม่ตายได้ไงวะ เออ
เฮ้ย รีกระสุนอยู่รีกระสุนอยู่
เออมาไปสู้มาอยากเจอ
อ่า
เต็ม steam ว่ะเออใช้ skin ไม่ได้นะเว้ย skill ไม่ได้นะเว้ยไปสู้บอกก่อน
หัวหัวกูอ่ะหัวกูอ่ะ
เออไม่หัวแล้ววะกูเลือดเหลือ100เนี่ยมึงมาดิ โอ้ยเหี้ยชิบหายละ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย กูหนีก่อนไอ้สัตว์ ไหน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้สไนอ่ะมันไปสู้กัน เฮ้ยเขาสวมชุดมังกรเราก็สวมชุดด้วย
เอ้ยเออต้องติดเจนดิ
สวมชุดตามสวมชุดตามก่อน แป๊บนึงนะ นี่เอาเฮียทำไมกูสวมไม่ได้วะ
โอ้
ชุด นี่มา ไปสู้ก่อนด้วย ไหนอยู่ไหน ชุดมังกรลบเหรอ มังกรลบจะมาเท่เท่ามังกรนรกได้ไง เออ เฮ้ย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 โอ้ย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  อุ้ยทนายแม่งแม่น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยละ เฮ้ย คนสาดเลยคน
ไอ้โก้อะ
เฮ้ยเหี้ยกูสวมชุดอื่นดีกว่าแม่งชุดแม่งบังขึ้นมาเลย
เฮ้ย
นี่คาตานะคาตานะเออชุดคาตานะกำลังดีกำลังดี ไหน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  เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยคนศาสตร์ว่ะเฮ้ย คนศาสตร์เหรอ คนศาสตร์เหรอคนศาสตร์เอ้ยโอ้ ไปสู้ใหม่ดิไปสู้ใหม่ดิ ไปสู้ใหม่ดิ เอ้ยไหนไหนไหน อยู่ไหนวะ ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหหมวกบังหมวกอย่างบังเลย
ถอดชุดเหรอถอดชุดเหรอ เฮ้ยกูมาแล้วนะเว้ย เอ้ย
อย่างบังเลยไปเลยหาชุดกัน
มึงก็กดเฮดถอดชุดดิ ถอดชุดก็ได้กูกดถอดชุดแล้วเนี่ยสวมใส่ถอดชุดเนี่ยถอดชุดออก
เดี๋ยวต้องใส่ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมต้องใส่
มันต้องใส่
มันไม่ได้บวก skill บวกอะไรเว้ยบ้านไก่มันใช้ skill ไม่ได้ ใช้ในบริเวณ
โอ้ โคตรจะบัง ออร่าโคตรบัง เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เหี้ยกูใช้ snipe ด้วยไอ้สัตว์อยู่ใกล้ยังใช้ snipe ไอ้เหี้ยยิงตั้งหลายตัวไม่เลือดไม่ลดไอ้เหี้ย
รถเด็ก
โอ้สองสองโอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เหี้ยลบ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 สัตว์ลบลบ เฮ้ยไอ้เหี้ยโกงวะสัตว์เอ้ย
ไม่โกง
เอ้ยเดี๋ยวกูว่าไปไอ้เหี้ยมา
เป็นชุดไม่ได้ว่ะเป็นชุดไม่ได้ว่ะ
ถอดชุดดิ
โคตรจะบัง
ถอดเลยกด
ไม่ได้
H ถอดกด H แล้วเลือกคำสั่งแรกอะถอดชุด
อ่าขอโทษก่อนขอโทษขอโทษขอโทษ
ถอดชุดถอดชุด
อ๋อ โอเค
เออมึงถอดดิมึงจะ skill ไม่มีผล เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
<laughs>
เลือดมึงเหลือน้อยไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมา สู้ว้าวสู้ว้าว เหี้ยมันว่ะ ไม่ได้มี moment เล่นอะไรแบบนี้นานเลยเหี้ย
ไหนอยู่ไหน
มาแล้วกูมาแล้วโอ๊ยเหี้ยเหี้ยอยู่ไหนวะสัตว์
เปลี่ยน
เฮ้ย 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 โอ้ เข้าไปจังหวะใกล้ๆแล้วเล่นซอง <laughs> ใกล้ๆเล่นซอง เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่น เฮ้ยเขาจะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้วยืนไปเป้าเลยตัดกูไอ้เหี้ย เป้าแม่งดีตัดเอ้ย ไหนสไนอ่ะสไนอ่ะ
ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า
สไนอ่ะจ๊ะ สไนอ่ะจ๊ะ
แค่เด็กเนี่ย
สไนอ่ะจ๊ะ
ได้ไม่ออกมา
เอ้ยไอ้มุมมันได้มุมมันได้ไอ้เหี้ยแม่นใช่ไหม เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเหี้ย สองไอ้เหี้ยจังหวะนี้เอ้ย
สองมือสองมือ
โอ้โหกูวิ่งก่อนเลยไอ้เหี้ยวิ่งก่อน เอ้ย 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 โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้แตก แตกอะแตก เหี้ยอยู่ไหนวะ โอ้ย
อยู่นี่ไง
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ เอ้ย ไอ้สัตว์โอ้จังวะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไงเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเลือดเหลือแค่นี้กลศาสตร์ไปดิ
เอ้ย ได้เล่นกดกันเลยได้อ่ะ
เลือดเหลือแค่นี้กูต้องกลศาสตร์แล้ว
เล่นกดกันเลย เปลี่ยนเล่นกดได้
ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหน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  เล่นแค่นี้ก็คนดิ ไอ้เหี้ยคนแน่เลยไอ้สัตว์กูว่านะ เฮ้ยไม่ว่ะใจมันสู้ว่ะใช้สไนว่ะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โกนละโกนละเหี้ยโกนศาสตร์ว่ะ เหี้ยอะไรเอ้ย เอ้ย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 ทำไรทำไร อ้า
ก็ยิงไงก็ยิงไงทำอะไรก็ยิงก็ยิง
เหี้ย ไอ้เหี้ย สู้กันสัตว์
อยู่ไหน
ไหนไหนไหนไอ้เหี้ย ไหนไหน
อ่า
เฮ้ย โอ้ โหกูไก่เลยสัตว์ โอ้ โอ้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  เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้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  เหี้ยกลว่ะ
เอ้า
เอ้ย เอ้ย โอ้โห เหี้ยมองไม่ค่อยเห็น
อ่ะความแบบอะไรอะไร
มองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยเห็นไอ้เหี้ยมันมืดมืดมืดเกินเออไอ้เหี้ยมองไม่ค่อยเห็นนี่ ไหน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 โอ้ยเหี้ยกูโดนยิงฟรีไป2ตัว ไอ้สัตว์ใจเย็นดิ ใจเย็น ใจเย็นโอ้โห เกิน
แล้วเขาผมไปหลายรอบแล้วนะ
เกิน ว่ะไหนวะ วะ
ตอนนี้คือไหนอ่ะ
อุ้ย <laughs> เป็นแอดมินนะแอดมินก็โดนกูยิงไงนะไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนมาแล้ววะ มาแล้ววะ มาแล้ววะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ห้ามกลนะตอนนี้ห้ามกลเลยเล่นอะไรก็ได้ยิงทีละนัดห้าม
สไนอย่างเดียวเหรอสไนก็สไน
ไม่ปืนอะไรก็ได้ไม่ห้ามกลปืนอะไรก็ได้ห้ามกล
เกินได้ไอ้นี่ได้ถูกป่ะ
อ่า
ได้เกิลเกิลเนี่ยเท่สุดละไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้เหี้ยโอ้โหมึงเบิ้ลไวจังวะ
มันไปเลยกูอะ อย่างมั่วเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสเต็ปมาแล้วอ่ะสเต็ปมาเหรอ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 เจอเบิ้ลเจอเกิลไอ้เหี้ย
ไหวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยใจเย็น โอ้ยอย่างโหดเลยสัตว์ เย้ย ไหนวะไหนวะ แอบว่ะแอบว่ะ ไอ้
เอ้ยยิงโกปะยิงโกปะ
เหี้ยอีกนิดเดียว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 ซองไปดีอีกนิดเดียวอ่ะ กระจอกกระจอกไอ้สัส
อ่า
คิดผิดแล้วจะสู้กูอ่ะ นะไม่วาร์ปมาวะ
อะไรกำลังไป รีบอ่ะรีบ
เฮ้ยต้องแอบ
ไหนอะอยู่ไหนวะ
ต้องแอบอยู่ในมุมมืดนี่เปลี่ยนเวลา มีการแอบเปลี่ยนเวลาด้วย
ไป
ไอ้เหี้ยเล็งยากๆอ่ะ เปลี่ยนเวลาเล็งยากๆมอดที่กูให้ไปมันเป็นปืนแพ็คเขียวใช่ปะ
อืม
มีเอฟเฟกต์อยู่ใช่ปะเอฟเฟกต์ยิงแล้วมันจะแบบ
มี
เป็นไฟอ่ะ โอ้ยโอ้ย เสียงปืนก็เปลี่ยนใช่ไหมมันจะเป็นเปี้ยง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 
อ่ะ
โอ้
เอ้ยห้ามคนดิเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยกูขอโทษขอโทษเอามายิงกูคืนมายิงกู
อะไรกูอีก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมไอ้สัตว์ลืมตัวลืมตัว
ห้ามคนห้ามคน
ยิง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 
อยากขอหัวหนึ่งหัว ไอ้
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือแค่นี้ไอ้สัตว์ตายเลยกูไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยกูมาอยู่หลังมึงได้ไงเนี่ยชิบหาย ไอ้ยังไงวะสัตว์ ไอ้เหี้ยเอามาตรงนี้เลยเหรอ มันจะโจแกล้งไว้เปล่าโจแกล้งไว้เปล่า เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเจ็บ โจงแกล้งไว้มันโจงแกล้งไว้ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ให้กูอีกป่ะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้โหซองว่ะซอง ซองเหรอซองเหรอ <laughs> ซองเหรอเอาเหี้ยกูแตกด้วย สัตว์เอ้ย ปรับเวลาหน่อยเอาเหี้ยเอาสว่างสว่างต้องสักเที่ยงไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ต้องปรับเวลาไม่ต้องปรับเวลา
ทำไมเอามืดๆเหรอ ไม่กลัวสายตาเสียวะ <laughs>
เฮ้ยก็จะเกินไปนะมึงจะเกินไปนะ
เอ้ยกูรอดกูรอดเอาเหี้ยกูไม่รอด
รออะไรรออะไรรออะไร
เย้ย เอากูหลุด เอาเหี้ยเน็ตกู
อ่าแค่นี้หนีเลยนะ
เดี๋ยวกูเข้าไปใหม่แป๊บนึงกูเข้าไปใหม่กูหลุดฮะ
ไปละ เอาเครื่องครับ
เอาเซิร์ฟดับเหรอ ไอ้แม็กเซิร์ฟดับปะ